มันสวยมาก
สวัสดีครับ Walking Together นะครับ เดินไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนั้นไปเยือนขุนเขาแห่งศรัทธานะครับ ที่เรียกกันว่ามุลาอินั่นเองนะครับ เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนานะครับ ตั้งอยู่ในเขตปกครองของกะเหรี่ยง DKBA นะครับ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับสักการะพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ากันนะครับ แล้วก็ไปถือศีลกินเจกันที่นั่น การเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราออกเดินทางจากจังหวัดชลบุรีนะครับ จุดที่ขึ้นรถกันนั่นคือหน้าเซ็นทรัลนะครับ เราจะเดินทางกันเข้าไปที่ บี ที เอส นะครับหมอชิดกันนะครับ เราออกเดินทางจาก บี ที เอส หมอชิดนะครับ ไปที่จังหวัดตากนะครับ ไปบ้านหมอเกอไทยนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เราจะข้ามแดนกันที่นี่เพื่อจะไปกันที่มุลาอินั่นเอง เรามาถึงจุดข้ามแดนแล้วนะครับ เราจะเดินทางข้ามไปที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ DKBA นะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ไปอีกประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร เพื่อจะไปที่วัดพระธาตุมุลาอิ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when
และเส้นทางต่อจากนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่ลัดเลาะกันไปตามภูเขานะครับ เส้นทางจะไปยังไงเป็นยังไงกันนั้นนะครับ ไปผจญภัยกันดูนะครับ
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ครับแล้วเราก็เดินทางกันมาถึงวัดมุระอีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มุระอีนั้นนะครับอยู่ในเขตปกครองตนเองของกะเหรี่ยงพุทธนะครับ DKBA นะครับจังหวัดเมียวดีนะครับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานะครับซึ่งชื่อนี้นะครับเราอาจจะคุ้นหูกันมาแล้วนะครับในหลายๆเพจในหลายๆที่นะครับที่เขารีวิวหรือว่าผู้ที่เดินทางมาแล้วนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่นะครับนักแสวงบุญที่หลงไหลในธรรมชาตินะครับในการเดินป่าและขุนเขานะครับ เราต้องเริ่มรู้จักที่นี่ให้มากขึ้นนะครับเรามาเดินดูเดินป่ากันดูนะเพราะดินแดนแห่งนี้นะครับเป็นดินแดนที่ประดิษฐานนะครับพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของนักแสวงบุญนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวพม่านะครับเช่นเดียวกับทุกคนนะครับที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ซึ่งเรานั้นนะครับก็มากันอีกหนึ่งครั้งนะครับในดินแดนแห่งนี้นะครับ พร้อมๆกับนำเรื่องราวที่ได้พบเจอนั้น
เส้นทาง
จะไปเล่าให้สู่กันฟัง
ไปที่ เจดีย์ เส้นทางที่ ไปกางเต็นท์วันละชั่วคราว ไปเจดีย์นี่ก็จะประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับ โอ้ยดูข้างบน หมอกกำลังมาคร
บ หลังจากที่เรานั้นนะครับขึ้นไปสักการะที่พระธาตุมุลาอิกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกันนะครับ ไปที่จุดกลางเต็นท์ของพวกเรากันเลยนะครับ ที่จะเดินเท้ากันเข้าไปกันอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไปดูกันว่าเส้นทางการเดินนั้นจะยากไหมนะครับ แล้วก็จุดกลางเต็นท์ของเรานั้นจะอยู่ตรงไหนนะครับ ไปกันเลย
ระยะทางก็ประมาณหนึ่งกิโล กิโลเมตรจุดกางเต็นท์ของเรานะครับก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับนะครับก็ทางเดินง่ายนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นทางเหมือนชาวบ้านเดินทุกวันนั่นแหละครับ
ครับหลังจากที่เรานั้นครับพาทำภารกิจกันเรียบร้อยนะครับ ในการกางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ เก็บภารกิจเก็บสัมภาระกันเรียบร้อยนะครับ เราก็ลงมารับประทานอาหารเย็นกันนะครับ ตรงที่วัดนะครับ ที่นี่นะครับจะมีรับประทานอาหารกันแค่อาหารเจกันเท่านั้นนะครับ จะไม่ให้มีทานเนื้อสัตว์กันนะครับ รับประทานกันได้แค่อาหารเจที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ และสำหรับที่นี่นะครับก็มีข้อห้ามนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวมุลาอินะครับนักท่องเที่ยวจะเป็นต้องปฏิบัติตามข้อต่อไปนี้นะครับห้ามนำเครื่องดื่มสุราแล้วก็สุราทุกชนิดขึ้นไปที่วัดมุลาอินะครับห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามฆ่าสัตว์นะครับห้ามนำอาหารเนื้อสัตว์ไปกินด้านบนนะครับห้ามชายหญิงเดินจับมือหรือพักแรมด้วยกันนะครับห้ามคู่สามีภรรยานั้นนอนด้วยกันนะครับให้แยกกันนอนนะครับห้ามผู้หญิงนั้นขึ้นเจดีย์สูงสุดนะครับขึ้นได้แค่ชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่สองนั้นห้ามขึ้นไปนะครับห้ามผู้หญิงตักน้ำสัมผัสน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงเท่านั้นนะครับที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุเจดีย์นะครับห้ามผู้หญิงทำอาหารให้ผู้ชายทำอาหารให้กินแทนนะครับที่ใครที่จะไป
เราต้องเดิน
มุลาอินั้นนะครับต้องดูให้ดีนะครับหากจะมีอาหารเจก็เตรียมไปด้วยก็สามารถเตรียมไปได้นะครับ
ชั้นหนึ่ง เพื่อจะไปขึ้น ลูกนู่นนะครับ ใช่ครับ ครับเราต้องเดินกลับ อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นลูกนู่นนะครับ ใช่ครับ
มีกระดาษทิชชู่ไหมผมจะไปเคาะทวนทุก
ผมมีผมมีทิชชู่เปียก ได้เลยพี่ นี่แหละมีทิชชู่เปียก
มันไม่มีที่ที่หลบนะ
เราก็เดินหลบมาแถวนี้แหละพี่มันมันปลอดคนพี่ นี่นี่แถวนี้นะปลอดคนเนี่ย ตอนเช้ามานะโอ้โหกินหึงเลย นะครับเราต้องเดินขึ้นยอดนู้นอีกยอดหนึ่งแล้วก็ลงไปจุดกลางเต็นท์เรานะครับ นู่นยอดแหลมๆข้างหน้านะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก พี่น้อง <laughs> นะครับ
ครับสำหรับเรารับประทานอาหารเย็นกันเรียบร้อยนะครับเราก็ขึ้นไปที่จุดกลางเต็นท์กันนะครับซึ่งอากาศที่นี่นั้นหนาวมากนะครับลมแรงนะครับเราก็นั่งคุยกันได้พักเดียวนะครับแล้วก็เข้าเต็นท์กันแล้วนะครับเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็ลมแรงไม่สามารถนั่งข้างนอกกันได้นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้เช้านะครับเรามาสัมผัสอากาศเย็นๆตอนเช้าของมุลาอิกันนะครับ
มันสวยมาก ผมว่าว่าใช่หรือเปล่าว่าที่ตะโกนแล้วพี่ไม่กล้า แต่ผมเห็นว่าใช่หรือเปล่าแต่ชุดมันไม่ใช่ สวยพี่ทองกำลังสวยเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่มานี่ เอวพี่ เดี๋ยวหลบให้เดี๋ยวหลบให้ ค่อยๆก้าวนิดนิด ก้าวแบบก้าวน้อยๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องยกขาสูงมันน่าปวด ก้าวนิดเดียวนิดเดียวเดินนิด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 พอ ใช่ครับมันจะช่วยได้
ชีวิตก็คือการเดินทางระยะไกลนะครับเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผลของการสำรวจปรากฏออกมาเช่นไรเราก็ไม่รู้นะครับเราก็จะอยู่กับมันให้ได้นะครับมันก็คือชีวิตของเรานะครับตอนเราเดินภูเขาไปเที่ยวนะครับเรียนรู้เรื่องราวตามทางไปเรื่อยๆรถยนต์ที่เรานั่งรถตู้ที่เรานั่งอาหารที่เขาแจกนะครับเพื่อนที่นั่งข้างเราการคุยกับคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักสถานที่ที่เขาพาเราแวะความเหนื่อยยากระหว่างเดินขึ้นไปถึงจุดหมายปลายทางเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะครับไม่ใช่เน้นว่าจะมีความสุขตอนไปถึงปลายทางโดยไม่สนใจระหว่างทางเลย
ตลาดเช้าครับ